สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันกับลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับผมมื้อนี้ลูกชายหล่าสิพาไปตกปลาเนาะครับ มาเบิ่งบรรยากาศริมเขื่อนอยู่ที่เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ผมก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมในช่องลูกชายหล่าอีสาน Channel ครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องลูกชายหล่าอีสาน Channel เพื่อที่จะได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเนาะครับผม ตามไปเบิ่งบรรยากาศกับผมได้เลยครับ บ่ไหวบ่ไหว <laughs> โทรศัพท์ หลังจากผ่านวิกฤตคลื่นยักษ์มาครับ เราก็มาพ้อกันกับหนึ่งทีมงานคุณภาพ พี่โต้งหิมเขื่อนฟิชชิ่งครับผม นักล่าปลาน้ำจืดอาวุธคู่กายก็คือเสือดาว ขาดบ่ได้ครับถ้าได้ลงน้ำเขื่อน มาพ้อกันอีกท่านครับผม กับลุงบีหิมเขื่อนฟิชชิ่ง นักล่าปลาน้ำจืดเก็บทุกไซส์ครับบ่เก็บแต่ปลาซิวเนาะครับ <laughs> ปลาซิวมันบ่กินเบ็ดครับ ให้ขอดูหน่อยครับผมได้หลายอยู่บ่ครับ โอ้ปลาดับอีหลีครับ <laughs> ประมาณกิโลครับ
โลน่าจะสองโลกว่าละ
โอ้สุดยอดอีหลีครับ
อืมไซส์ใหญ่ที่
เหยียบปลาเมื่อกี้ครับหลายแห่งครับหลายแห่งเขื่อนสิรินธรเท่านี้บ่อึดปลา อ่ากับลุงบีก็สองโลแล้วครับผม มื้อแลงก็มากินนำกันแซ่บๆกับก้อยปลา เดี๋ยวไปเบิ่งเพชฌฆาตคนอื่นครับ ว่าเพิ่นได้หลายปานใด ตามผมมาได้เลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ใช่ครับเบิ่งผลงานเพชฌฆาตเบิ่ง หลายปานใดอยู่นี่ครับ ใช่ครับ <laughs> ยังเป็นเสือคือเก่าอยู่ <laughs> นี่แหละครับอีกหนึ่งทีมงานนาต้อมหิมเขื่อนฟิชชิ่งอาวุธคู่กายเราก็คือบักสองซาวครับผม <laughs> เพิ่นเอาจนสิขึ้นเรือบ่ได้แล้วครับ <laughs> ทั้งนี้ยังเหยื่อเหยื่อปลอมติดเบ็ดอยู่นี่ทั้งนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้ขึ้นเรือเมื่อนำแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งผลงานครับผม ใส่ซ้ำนี้สวยนะครับ พอดีเลย มื้อนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะครับสำหรับทริปตกปลาจากทีมงานบ้านริมเขื่อนฟิชชิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับ ถ้าคำเว้าใดที่บ่สุภาพผมก็ขออภัยมาในคลิปนี้นำครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ